สวัสดีครับ ท็อป ภานุพันธ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นยอดเศรษฐี รายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสร้างจำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญรุ่นนี้สร้างโดยกลุ่มสามสิงห์ อมูเลต นำโดยคุณต๊อด คุณเอ และคุณมาร์ค มาในกล่องแบบนี้เลยนะครับ เขาจะซีล เห็นไหมสามสิงห์ อมูเลตนะครับ รายการที่หก เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เดี๋ยวมาเปิดกันไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นหมายเลขกันนะ จะได้เลขสวยๆหรือเปล่า เลขเบิ้ลเลขตอง นี่ลุ้นไปกับคุณผู้ชมเลยนะครับ เปิดดูไปพร้อมๆกันนะ กล่องสวยงามนะครับ รายการที่หก เนื้อเงินหน้ากากทองคำ สาธุหลวงปู่มหาศิลาขอให้ได้เลขสวยๆเด้อหลวงปู่นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ อุ้ย ทำรูปแบบกล่องแพ็กเกจออกมาดีเลยนะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกระจกนะ เป็นพลาสติกนะครับ โชว์พระด้านในนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นยอดเศรษฐีที่ระลึกงานกฐินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ จะได้เลขสวยๆหรือเปล่า เปิดเลยครับ มาสวยมาก สวยจริงๆนะครับ เลขที่ได้เลขสามหกสาม เลขโค้ดนะครับ หมายเลขนะ เลขสามหกสาม เนื้อเงินหน้ากากทองคำ สร้างจำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ สวยมาก เป็นเหรียญรูปไข่นะ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นหน้าครึ่งองค์นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ในอริยบทหันข้างนะ หลวงปู่จะจะสวมแว่นด้วยนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ โอ้สวยมากนะครับ หน้ากากนี้ทองหนาๆเลยนะครับ ใหญ่เต็มเหรียญนะครับ พลิกมาดูด้านหลัง นี่ สวยงามนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะ ที่ระลึกงานกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง ชื่อรุ่นนะ รุ่นยอดเศรษฐี เดี๋ยวให้ดูหน้านะ รายละเอียด เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ดูจมูก จมูกสวยนะ เหรียญนี้จมูกสวยครับ หน้าหลวงปู่ ด้านล่างก็เป็นลายเซ็นนะครับ เป็นชื่อหลวงปู่นะ สมณศักดิ์ สวยงาม อยู่ในพิมพ์เหรียญรูปไข่ ซึ่งเป็นพิมพ์เหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะ รายการที่หก เนื้อเงินหน้ากากทองคำ สร้างจำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สวยมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ